ตอนนี้นะครับ รางปลูกเมล่อนห้าต้นของผมก็ ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ใช้เวลาทำ นานไปนิดนึงนะครับ วันนี้มืดแล้วก็เลยว่าก็เลยไม่ได้เอา ตัว เมล่อนนะครับ ทั้งห้าต้นตรงนี้ เข้ามาใส่ในรางนะครับ รางปลูกก็ทำง่ายๆนะครับทำไม่ยากอะไรเท่าไหร่นะครับ ครับก็ใช้โฟมหนา หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ นี่ก็ทำ รางประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นผ้าพลาสติก เอาไว้สำหรับ ขัง ธาตุอาหารนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ด้านบนนะครับ ถ้วยนี้เดี๋ยวเราจะ ย้ายเจ้าต้นเมล่อนทั้งห้าต้นนี้นะครับ ใส่เข้าไปในถ้วยแล้วก็ นี่ครับ เสียบ ไว้ในโฟมนี้นะครับ แล้วก็ กดลงไปแบบนี้นะครับ เอ่อจากนั้น คือพื้นที่มันไม่อำนวยนะครับ เดี๋ยวผมคงจะต้องใช้เป็นแบบ Deep Root Technique นะครับ ก็จะใช้ ปั๊มออกซิเจนของพวกตู้ปลา นะครับ เสียบเข้าไปข้างในนี้นะครับ เพื่อให้น้ำมันมีออกซิเจนนะครับ ห้าต้น ก็ห้าหลุม ครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะ อัปเดตแปลง เท่านี้นะครับ คือจริงๆตอนนี้มันก็น่าจะต้องลง ลงรางได้แล้วนะครับ เพราะว่าต้น ใบเริ่ม ใหญ่ ขึ้นมาหลายใบแล้วครับ